สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์วันนี้พวกเราพามาลงพื้นที่เพื่อศึกษาวัฒนธรรมประเพณี พิธีงานบวงสรวงพญาเชียงคะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ สมาชิกของเราดังนี้ ดิฉันนางสาว Woranut Phuangphaka ค่ะ
ดิฉันนางสาวจิราพันธ์จันแสงค่ะ
ดิฉันนางสาวสิริวัล เรืองประดับค่ะ
ดิฉันนางสาวสุนิสา หิวิจิตรค่ะ ดิฉันนางสาววิชาพร เดือนค่ะ
กรรมการฝ่ายจัดงานก็มีการประสานไปยัง
ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่งานบวงสรวงพญาเชียงค้าศรีนครอัจจะค่ะ
โรงเรียน ที่อยู่ใน
อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆงานกันเลยค่ะ
ข้างเคียงตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสัง
เอ เอิงเอิง เอิง เอิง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  ก็ตาแค่ในว่าบ้านจูบไม่เอ่ยไงในคนบ้านหมู่จุ่ม
ค่ะในช่วงเวลานี้ท่านประธานได้คล้องมาลัยดอกดาวเรืองที่บริเวณด้ามดาบและตะขอคชกุฎขององค์พระยาสังฆบุรีศรีนครอัจจะ
อยู่ในว่าผู้ไปนี่ว่าใหญ่ตา โอนาละอเอ้ยอยู่ในว่าผู้ไป ใหญ่ตาก็ทางในคนเมียนต้องบนเมียนต้องปริญเมียนต้องเวียสนาเงเออเออ
ในวันนี้กับผมใคร่ขอเรียนให้ทราบถึงความเป็นมาของการดำเนินการพอสังเขปดังนี้ การจัดงานประเพณีวันพระคุณรำลึก สองร้อยหกสิบสอง ปีพระยาสังฆบุรีศรีนครอัจจะ ครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระคุณพระยาสังฆบุรีศรีนครอัจจะ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งเมืองสังฆสังฆะครั้งแรกที่บ้านโคกอัจจะปะนึง ซึ่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นยาง ซึ่งเรียกว่าดงยาง ปัจจุบันคือบ้านโคกดงยาง ตำบลสังขะ ทุกปีต่อมาหัวหน้าหมู่บ้านจัดหาของป่า มีน้ำผึ้ง แก่นสน ปีกนก นอแรด งาช้าง ไปถวาย จึงเกิดเป็นประเพณีของชาวสังขะ ดังนั้นอำเภอสังขะในฐานะบุตรหลานของพญาสังฆบุรีศรีนครอัจจะ จึงได้ดำเนินการจัดงานประเพณีวันพระคุณรำลึกสอง พระคุณรำลึกครั้งนี้เป็นปีที่ สองร้อยหกสิบสอง พระยาสังฆบุรีศรีนครอัจจะและพิธีขอขวัญพระคุณข้าวชาวสังฆะครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้มีงานประเพณีวันพระคุณรำลึกถึงพระคุณอันประเสริฐของปฐมเจ้าเมืองสังฆบุรีศรีนครอัจจะ สอง เพื่อสืบสานให้เกิดงานประเพณีวันพระคุณรำลึกพระยาสังฆบุรีศรีนครอัจจะบูชาศาลหลักเมืองพิธีขอขวัญพระคุณข้าวชาวสังฆะโดยในปีนี้มีนางรำร่วมรำบวงสรวงจำนวนทั้งสิ้น สอง สองพันหกร้อยยี่สิบ คน สาม เพื่อเป็นการส่งเสริมรายได้จากการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้แก่ชาวอำเภอสังขะในภาพรวมบัด
เมืองพระภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางเจ้าหนองคลองบึงบางทั้งหลายโปรดมารับเครื่องสังเวยบำบวงสรวงเมื่อท่านได้รับสังเวยแล้วมีความอิ่มเอมปรีดาปราโมทย์โปรดแผ่บารมีประทานพรให้กิจพิธีในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงด้วยความราบรื่นเรียบร้อยร่มเย็นรุ่งเรืองตลอดไปด้วยเทอญ
พลังแห่งความรัก พลังแห่งความสามัคคี พลังแห่งความศรัทธา ขอนำทุกท่านเข้าสู่การรำบวงสรวง บูชาบรรพบุรุษ โดยตัวแทนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง และนางรำกิตติมศักดิ์ของอำเภอสังขะจำนวน สองพันหกร้อยยี่สิบ คน
ลูกหลานทุกทางถิ่นที่ อำเภอสังเกะ น้อมจิตบวงสรวงบูชา ขอลูกหลานทุกทางถิ่นที่
พลังแห่งความรัก พลังแห่งความสามัคคี พลังแห่งความศรัทธา ขอนำทุกท่านเข้าสู่การรำบวงสรวง บูชาบรรพบุรุษ โดยตัวแทนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง และนางรำกิตติมศักดิ์ของอำเภอสังขะจำนวน สองพันหกร้อยยี่สิบ คนพลังแห่งความรัก
อำเภอสังเกะ น้อมจิตบวงสรวงบูชา ขอลูกหลานทุกทางถิ่นที่
พลังแห่งความสามัคคี พลังแห่งความศรัทธา ขอนำทุกท่านเข้าสู่การรำบวงสรวง บูชาบรรพบุรุษ โดยตัวแทนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง และนางรำกิตติมศักดิ์ของอำเภอสังขะจำนวน สองพันหกร้อยยี่สิบ คน
อำเภอสังเกะ น้อมจิตบวงสรวงบูชา ขอ วันที่เจ็ดเดือนเมษายนพศสองพันสามร้อยสิบ อยุธยาเสียกรุงแก่พม่าสุดแสนอาลัยพ่อตากสินมหาราชเกรียงไกรทำศึกสงครามกู้เอกราชคืนทำศึกสงครามกู้เอกราชกลับคืนสมัยกรุงธนบุรีเป็นยุคแตกแยกหลายก๊กหลายฝ่ายสงครามมากมายแก่งแย่งแข่งเมืองตั้งตนเป็นใหญ่พ่อเชียงคะและสหายรบราฆ่าฟันหลายครั้งหลายคราลาวพม่ามอญกัมพูชาแพ้ยับหนีกระเจิง พ่อเชียงคะนักรบยิ่งใหญ่ คาถาอาคมมากมายขับไล่ไพรี ได้ทูลบำเหน็จแห่งคุณงามความดี เป็นพระยาสังฆบุรี ศรีนครอาจารย์บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขจวบถึงยุครัตนโกสินทร์พ่อเชียงคะหมดกรรมบุตรจะเดินรอยตามของร่วมของกินพุทธของดีสารกาแดนดิน จวบถึงยุคเปลี่ยนแปลงการปกครอง เปลี่ยนชื่อเมืองสังขะ เป็นอำเภอสังขะ ในอำเภอคนเรียกพระอธิการสังฆเขตสืบต่อมาหลายครั้ง จนถึงปัจจุบัน อำเภอสังขะเมืองสะอาดปราสาทงามทับทิมสยามสูงสีเขียวขจีป่าสนวัฒนธรรมงาม
สวัสดีค่ะ พวกหนูมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์ท่านนายกกิ่งการพัวไพฑูรย์ค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ
ได้ค่ะ
การอนุรักษ์และสืบทอดพิธีบวงสรวงพระยาเชียงคะมีความสำคัญอย่างไรคะ
ค่ะ ซึ่งพญาเชียงคะ อดีตท่านเป็นผู้นำหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ได้ไปสู้รบเพื่อรักษา เมืองสังขะให้กับพวกเรา ลูกหลานที่อยู่เย็นเป็นสุขณปัจจุบันนี้ก็คือท่านได้ไปเป็น หัวหน้าหมู่บ้านนะคะ ไปรบกับ พระเจ้าอยู่หัวในสมัยก่อนนะคะ สมัยพระเจ้าเอกทัตนะคะทำให้สามารถ ดูแลเมืองสังขะของเรามาได้ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้ทำให้ลูกหลานของชาวอำเภอสังขะอยู่เย็นเป็นสุข เนื่องจากว่าท่านได้ดูแลบ้านเมืองให้กับพวกเราลูกหลานได้อยู่ณปัจจุบันอย่างมีความสุขค่ะ
ค่ะ ถ้า คนรุ่นใหม่อยากมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์พิธีบวงสรวงพญาเชียงคะต้องทำอย่างไรคะ
โอ้ดีมากเลย อยากจะให้ลูกๆเด็กรุ่นใหม่นะคะ ได้ เห็นถึงการที่พวกเรานะคะ ชาวอำเภอสังขะมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ซึ่งในอดีตท่านเป็นพ่อเมือง แล้วก็เป็นผู้นำหมู่บ้าน แล้วก็ได้ช่วยปกปักรักษาให้พวกเราอยู่เย็นเป็นสุขมาถึงปัจจุบันนี้ก็อยากจะให้ลูกๆเด็กรุ่นใหม่นะคะ ได้มาเห็นแล้วก็มาร่วมด้วยช่วยกันในการแสดงความกตัญญูกตเวทีให้กับผู้ที่เคยมี สาธารณูปการให้กับบ้านเมืองของเราดีมากเลยถ้าเกิดลูกๆลูกๆเด็กๆทุกคนจะมาช่วยกัน รำลึกนึกถึงแล้วก็มาเซ่นไหว้ขอพรท่านท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะบางทีเด็กๆมาขอพรท่านแล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ
ค่ะ เอกลักษณ์ของพิธีบวงสรวงพญาเชียงคะ มีอะไรบ้างคะ
เอกลักษณ์ของการบวงสรวงพญาเชียงคะ จริงๆแล้วเป็นการเซ่นไหว้นะคะพญาสังฆบุรีศรีนครอัจจะก็จะเป็นการเซ่นไหว้แล้วก็บวงสรวงรำลึกนึกถึงนะคะวันนี้เป็นวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดถือว่าเป็นการก่อตั้ง วันที่ ตั้งองค์ท่านขึ้นสู่แท่นอนุสาวรีย์พญาสังฆบุรีศรีนครอัจจะนะคะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าพวกเราชาวสังขะทุกคนนะคะก็จะมาร่วมเซ่นไหว้มาบวงสรวงแล้วก็ทุกตำบลนะคะก็จะมีนางรำของทุกตำบลปีนี้สองร้อยหกสิบสองปีแล้วนะคะทุกตำบลก็เลยรวมนางรำมาแล้วส พันหกร้อยยี่สิบ นางรำ แต่ปีนี้เห็นว่าเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ก็ฝากบอกเด็กๆทุกคนนะคะว่าเราชาวสังขะนะคะ ก็จะมีงานรำลึกพญาสังขบุรีศรีนครอาจะทุกวันที่เจ็ดทุกปีค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณท่านที่มาเสียสละมาสัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์พวกเรานะคะ
จ้ะ จ้ะ ค่ะค่ะขอบคุณมากจ้ะจ้ะก็
เอเอเอ เอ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 